สวัสดีค่ะ อยู่ช่องปาร์ตี้พาทำ มื้อนี้พามาต้มส้มปลาพี่น้อง นี่ นี่ ดูดิ ปลาค่อ ปลาค่อทุกคน
เอาเครื่องใส่
ปลาค่อ
ปกติเดี๋ยวเราทาตะไคร้ใส่
มีปลาค่อนะคะ ปลาค่อเฮาเอามา เข้าไปตึกแหมานะ <laughs> ปลาค่อนา ปลาค่อนาพี่น้อง นี่ มีตะไคร้ มีอันนี้อิหยังก่อนนี่ บักเขือ บักพริก แล้วก็บักขามเปียก ข่าบ่มี บ่เป็นหยัง บ่ใส่ มา จัดเลยแม่ ใส่อะไรต่อไปคะ
เดี๋ยวให้น้ำเดือดแล้วจะเอาปลาลง
ให้น้ำเดือดเราจะเอาปลาลงนะคะ มื้อนี้จะทำโดยคุณแม่เตนะคะ ข้างหลังหกจักหน่อยเด้อพี่น้อง ไม่โฟกัส เก็บของบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางปานใด จะทำโดยคุณแม่เตนะคะ ดูสิวันนี้ใส่ชุดซะสวยเลย ใส่รสดีลงไป ถ่ายโดยปาร์ตี้คนสวย เห็นปะ เห็นปะแม่ ฮัลโหล เฮ้ย ยู จุกลูก หยิบแน่เนาะ
ใส่ผงนัว
ใส่ผงนัว นี่ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดแบบปุ๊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 บแล้ว ใส่ปลาค่ะ ปลาค่อลงไป เอาหัวมันลงไปก่อน ของโปรดฉันเลย เอาหัวลงไป เอาลงไปแล้วคนได้ไหมนี่แม่
คนค่ะ เดี๋ยวปลาคาว
เออ ไม่คนนะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ โคเลได้แต่อย่าคนนะคะ <laughs> บ่แม่น บ่แม่น อย่าเพิ่งคนนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวนะ พี่น้อง เฮาก็สิใส่ลงไปแล้วเฮาก็สิปรุง เนี่ยค่ะ เราก็จะรอให้ปลามันสุกแล้วเราค่อยมาปรุงเด้อ ไปหาผักชีค่ะ ล้างฮากผักชีดีๆ แล้วก็ทิ่มมันลงไป แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ ปิดฝาหม้อไว้ เปิดฝาใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ บีบจวดเลย จะรัวๆๆ ลงไปเลย บ่ต้องคนนะคะ แค่แบบ แค่กดกดกดแค่นี้ แล้วก็ซิม มา เป็นไงคะ ว้าวดังกันดู เป็นไงเกาะ
เอาต้นหอมใส่
แซ่บค่ะ เอาต้นหอมใส่ลงไปนะคะ ดอกหอม ดอกหอมพี่น้อง ดอกหอมเพิ่มความหวาน หวานดอกหอมอำลำอำลำแซ่บขนาด ผักชีค่ะ โอ้ บ่เด็ดเลยพ่อครูบา ผักชีเขาเอิ้นผักชีอะไรนะ ผักชีไทย
จีน
ผักชีจีน ผักชีจีนลงไปจ้ะ นี่ เป็นได เป็นได โอ้โห สีสันมาแล้ว ตักบักขามออกค่ะ เพราะว่ามันส้มพอดีแล้วนะคะ นี่ ปกติแล้ว
ใส่ผักอีตูแต่ว่านี่ใส่ใบนี้แทน
สิใส่ผักอีตูนะคะผักอีตูหรือใบแมงลักนะคะ อันนี้เขาสิใส่อันใบกะเพราแทนนี่ใบกะเพราแม่นใบว่าดอกมัน <laughs> ดอกอ่อนมันนี่ใบมันเบิดแล้ว มันเป็นหนาดอกมันแล้ว อ๋อซิมอีกแล้ว ยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะ <laughs> ซิมอีกแล้ว เป็นไงคะ เลิศหรือยัง
ยังไม่เลือก
ยังไม่เลิศใส่อะไรอีกน้ำปลาลงไป โอ้โหจวดมากอะ
ก็เป็นนัว
นี่ถึงวาระที่จะต้องใส่ใบกะเพราทิ่มมันลงไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเลิศมากเลยนะคะทุกคน ขอชิมหน่อยสิ อ้าว บอกขอชิม นี่ไงคะ
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเอาไปชิมดู
ผ่านไหม อ่ะชูนิ้วหน่อย
ทาน นี่ค่ะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะผู้ใดสนใจก็สามารถเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้นะคะมีคาใส่คาบ่มีกับบ่ใส่ก็ได้ค่ะ แซ่บๆนัวๆยั่วๆบดๆจ้า